สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้ก็อยู่เทิงภูเหล็กไฟ มาป่วงหาเห็ด มาป่วงหาเห็ดนะคะ มาป่วงหาเห็ดเผาะ หลังจากฝนตก ก็เลยมาลองดูนะคะ พอมาถึงมุมนี้ คือตรงนี้นะคะ ต้นไม้จะถูกไฟไหม้นะคะ ถูกไฟไหม้จนโล่ง ก็เลยทำให้มองเห็นหมู่บ้านบ้างเล็กน้อย คือมองลงไปนี่หมู่บ้านของเรานี่อยู่ท่ามกลางความเขียวขจี ตรงนี้นี่จะเป็นโซนท้ายๆบ้านแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านใครเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ นะคะ ท้ายๆบ้าน คือมองจากมุมสูงนี่ต้องดูดีๆ เพราะว่าเห็นแค่หลังคา ก็เลยไม่รู้ว่าตรงบ้านใครนะคะ แต่เห็นละหลังคาแดงๆเด่นชัดนะคะ ว่าบ้านใคร นี่นะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ อยู่ภูเหล็กไฟ มาหาเห็ดเผาะ เดี๋ยวเอาเห็ดเผาะเฮอเบิ่งค่ะ สงสัยละได้เท่านี้ละมื้อนี้ เนี่ยค่ะ เอาเพิ่งได้แค่นี้ละค่ะ กี่ดอกก็ไม่รู้ เดี๋ยวนับก่อน 2 4 6 8 8 ดอกนะคะ แต่เพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวไปหาเลาะดูบริเวณนี้ก่อน ถ้าบริเวณนี้ไม่ได้ก็คงจะไม่ไปไกลแล้วค่ะวันนี้ ก็คงจะลง นี่นะคะ หมู่บ้านภูผาโอบ หมู่บ้านที่ล้อมรอบไปด้วยหุบเขา ด้านที่แม่แหลมทำคลิปอยู่นี่คือภูเหล็กไฟนะ อันนั้นคือภูผาแอะนะคะ ขอว่าภาษาผู้ไทยในเถอะเนาะ สักคลิปนะคะ อันนั้นคือภูผาแอะ ถ้าเป็นภาษากลางฮ้องก็ผาแอก แต่ว่าผู้ไทยเฮาก็ฮ้องว่าผาแอะนะคะ อันนั้นกะกึ่งกลางนี่ก็ภูผาเฮ แต่ถ้าเป็นภาษากลางก็ผาเหี้ย ผาเฮนะคะ แหลมๆ ไกลๆ พุ้นก็คือภูโกะนะคะ ภูโกะ ภูเปาะ ภูเขาลูกโน้นนะคะ ลูกไกลๆ แหลมๆ โน้นละค่ะ ด้านหลังของผาเหี้ย คือเป็นภูเขาที่ตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้นะคะ ที่คุณตามาหาอะไรอะ มาหาหวายหาอะไรหายนะคะ จนป่านนี้นี่แม่แหลมยังไม่ได้ข่าวเลยนะคะ ว่าเจอหรือไม่เจอ แต่ล่าสุดที่ได้ยินนี่ก็คือไม่เจอเลยนะคะ คุณตายินเนาะ ตอนนั้นนะคะ แต่จนถึงขณะนี้เดี๋ยวนี้นี่ไม่รู้มีการเจอมีการอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ตั้งแต่ตอนโน้นนี่หาไม่เจอจนเป็นปีนะคะ อันนี้คือภูหลวงนะคะ อันนี้คือภูหลวง คงจะไม่ได้เห็ดหรอกค่ะวันนี้จะมาทำคลิป เขียวขจีนั่นคือป่ายางทั้งนั้นเลยนะคะ หมู่บ้านกลางหุบเขา แต่ก่อนก็จะไม่ได้เขียวแบบนี้ละค่ะ ส่วนมากพื้นที่ ที่ปลูกยางแต่ก่อนปลูกมันสำปะหลัง ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ต่อมาก็ พ่อ เห็นคนที่เขาปลูกนะคะ เธอแรกๆที่มีการปลูกยางนี่มีอยู่มีกี่คนนะคะ 3-4 คน ของบ้านกกอกเฮานะตอนนั้นนะมีผู้เดียวด้วยซ้ำนะคะที่ปลูกยางพารา ที่ปลูกยางพารานะคะ ครั้งแรกๆนี่เขามีโครงการมาให้ปลูกแบบเอากล้ายางมาให้นะคะ แต่ว่ากี่ปีแล้วก็ไม่รู้น่าจะประมาณ 20-30 ปีก่อน ประมาณโน้นแหละ ครั้งแรกๆนะคะที่ มีการ มานะคะ มาให้ชาวบ้านปลูกยาง ตอนนั้นไม่มีใครสนใจนะ มีอยู่เจ้าเดียวนะคะ ที่เขาปลูกตั้งแต่ตอนนั้นคือฟรีหมดเลยนะ ทั้งกล้ายางนะคะ ทั้งมีปุ๋ยมาให้ด้วยสำหรับคนที่ปลูก แต่ไม่มีใครสนใจปลูกด้วยความที่ชาวบ้านนะคะ เคยชินกับการ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกมันสำปะหลังนี่มันจะได้ รายได้ปีต่อปีปีต่อปีใช่ไหมคะ ครั้งแรกที่ปลูกยางนี่หลายๆคนก็จะมองว่า ยางนี่ 6-7 ปีกว่าจะได้กรีด มันใช้เวลานาน ช่วงที่ปลูกนี่จะไปทำอะไรกินนะคะ ส่วนมากจะคิดแบบนี้ พื้นที่นะคะ พื้นที่ทำกินตอนนั้นไม่ค่อยเยอะ ยังไม่ได้มีการบุกรุกอ่ะก็ว่าได้บุกรุกก็ว่าแล้วเนาะ เพราะว่าพื้นที่แถบเรานี่เป็นอุทยาน แต่อยู่มาอยู่มานะคะ เหมือนมีการขยับขยายพื้นที่ทำกิน ก็มีเยอะขึ้นนะคะ แล้วทางรัฐเขาก็กัน ต่อมาก็กันก็อะไร แต่สำหรับคนที่มีที่เยอะๆนะคะ เขาก็จะ ปลูก คนที่ปลูกครั้งแรกนี่เขามีที่เยอะ เขาก็เลยปลูกครั้งแรกนี่ปลูก 15 ไร่เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยังกรีดอยู่ แต่เป็นยางที่อายุเยอะละ ก็ยังกรีดอยู่ ต่อมานะคะ พอคนที่ปลูกคนเดียว ในหมู่บ้าน พอเขาปลูกแล้วมันได้ บางกระแสนะคะ ตอนนั้นก็จะบอกว่า ปลูกยางแล้ว ภาคอีสานนี่จะไม่มีน้ำยาง คือมันมีข่าวลือเยอะเนาะ ชาวบ้านก็จะไม่ค่อยมีความรู้นะคะ ไม่ได้มีอะไรที่เข้าถึงเหมือนทุกวันนี้ ทุกวันนี้นี่เข้าดู ใน Google นะคะ ใน เพจในอะไรต่างๆ จะมีหมดเลยถ้าเราอยากรู้อะไร แต่ก่อนไม่มี ความหัวโบราณของชาวบ้านนะคะ ก็จะทำไร่มันทำไร่มัน พอคนที่ปลูก 15 ไร่เขากรีด ทีนี้เห็นละว่า น้ำยางนะมีน้ำยางจริงๆ แล้วที่ ดีไปกว่านั้นก็คือ น้ำยางค่อนข้างไหลดี แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ยางสูงเนาะ คนที่เขาปลูก 15 ไร่นี่ ครั้งแรกๆเขาจะทำยางแผ่น เขาจะไม่ได้ทำขี้ยางนะคะ ทำยางแผ่น แล้วก็ขายน้ำยางสด พอเห็นว่ามันได้นะคะก็มีคนเริ่มปลูกก็คือ คนที่ มีเงินก่อนเขาก็จะปลูกมีที่หลายแปลงแบบนี้นะคะ จะไม่ได้ปลูกยางทั้งหมดจะแบ่งปลูกที่เหลือก็เอาไว้ปลูกมัน เป็นรายได้นะคะปีต่อปี ระหว่างที่เรา รอยางโต พอกรีดก็จะแบ่งแบบนั้นนะคะ ก็มีการปลูกเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะก็มีการปลูกมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะคะ รวมถึงแม่แหลมด้วย เรามีที่ไม่เยอะนะคะที่แม่แหลมที่ทุกคนเห็นทำคลิปทำอะไรนะ คือเป็นที่มรดกของพ่อแม่นะคะ ไม่ใช่ที่ของเราคนเดียวนะไม่ใช่ที่ของแม่แหลมคนเดียว เขตที่เรากันเอาไว้เป็นของเราก็คือสวนยางนั่นแหละค่ะที่ปลูกมันปลูกอะไรนะก็คือยังไม่ได้แบ่งน้องนะคะเป็นสัดส่วน เราถึงไม่ได้ปลูกทั้งหมด ถ้า เป็นที่ของแม่แหลมทั้งหมดนี่ปลูกยางไปหมดแล้วล่ะค่ะพอมาถึงวันนี้นะคะมียางพารา ก็ พอเรากรีดได้เนาะ พอยางพาราพอกรีดมันก็จะดีกว่ามันสำปะหลังทีนี้มันสำปะหลังนี่เราต้องลงทุนทุกปีนะคะต้องไถต้อง หว่านปุ๋ยนี่ก็รองพื้นรองอะไร มันก็จะเยอะขั้นตอน ถ้าปีไหนที่มันสำปะหลังไม่เป็นราคาก็คือเจ็บนะคะปีนั้น แต่ยางพารานี่เราพอโตเรากรีดแล้วก็การลงทุนของเราก็คือใส่ปุ๋ยแต่ละปีแค่นั้นเอง ก็เลยแบบนี้นะคะจะมีแต่ป่ายางเขียวๆนั่นคือป่ายางทั้งนั้นเลยนะคะนะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้คือหมู่บ้าน ไม่ได้เห็ดก็จะได้คลิปนะคะวันนี้ ฝั่งโน้นอันนี้คือภูผาเฮียนะคะ อันนี้คือภูผาเฮีย โน่นนะคะโน่นคือภูโกะ ที่ มีคนหายตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ อันนี้คือภูหลวง ภูหลวงนี่จะกินอาณาเขตไปถึงบ้านกกตูมเลยนะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศตอนเช้าอันนี้คือ6 โมงนะคะแต่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่แหละค่ะวันนี้ก็เอาเท่านี้นะคะ พามาเลาะเดี๋ยวไปเลาะต่อนะคะเดี๋ยวถ้าได้เห็ดเผาะเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่ง แต่ดูแล้วนะคะดูแล้ว คือลักษณะเห็ดเผาะออกนี่จะเป็นแบบนี้นะคะแต่อันนี้คือฝนเพิ่งตก น่าจะยังไม่ออกน่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ้าอาทิตย์หนึ่งนี่ฝนตกลงมานี่โอ้น่าจะโอเคอยู่ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ